Love you so for always.
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ค่ะสวัสดี
ับสวัส
ะ
ค่ะ
ดีครับคุณวิกเตอร์ครับ
Mango Cafe ของเรานะคะ ต้องขอต้อนรับค่ะ คุณวิน วีระชัยงามไพโรจน์นะคะ และครูไก่อัญชุลีบัวแก้วค่ะ
นักร้องดีๆแบบนี้นะครับมาเยี่ยมชมเราถึงที่
ค่ะ
Mango Cafe กันเลยเช้านี้
ค่ะ
เพลงที่จบไปเมื่อสองเพลงแรกที่คุณไก่ร้องคือ
ค่ะ One Moment in Time ค่ะ
ครับเพลงนี้เป็นเพลงที่วิทนีย์ฮิวสตันได้ร้องไว้นะครับแล้วก็เป็นเพลงประจำโอลิมปิกที่จัดขึ้นที่
ใช่ค่ะ
ยู เอส เอ ปีนั้นด้วย
Summer Olympics ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่แล้วก็เพลงที่สองละครับที่ร้องไป
Always ครับ เป็นเพลงที่มีความหมายดีๆ มากของ Aladdin Star นะครับ
ใช่
ค่ะ แล้วสองเพลงนี้จะเป็นเพลงที่ถูกบรรจุให้ขึ้นเวทีกับคอนเสิร์ตวินวินเอ่อ Win Win Show ด้วยหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ครับ
นั่นเห็นไหมแสดง
อืมมี
ไม่ใช่
ว่า
เรียกน้ำย่อย
ครับ
สองเพลงนี้เนี่ยมาร้องที่ให้
ไม่ใช่ครับ
Mango Cafe เท่านั้นเลย
ใช่ครับใช่ครับเพราะอันนี้เป็นเพียงแค่ไม่ไม่งั้นเดี๋ยวก็ไม่ไม่เซอร์ไพรส์สิ
พิเศษค่ะ
ใช
ใช่ไหมครับ เพ่ราะอันนี้เป็นกรณีพิเศษของ Mango Cafe อย่าง Moment One Moment in Time นี่เป็น
ค่ะ
ครับ
เพลงที่ครูไก่ได้รับรางวัลชนะเลิศเมื่อปีอะไรนะครูไก่ลืมละ
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ค่ะ
อือหือ
นี่กี่ปีมาแล้วเนี่ยโอ้โห
อย่านับเลยพี่
ตอนนั้นที่ชนะรางวัลอะไรครับ
เป็นรางวัล The Winner of Thailand Singing Contest ค่ะ
อ๋อครับแล้วตอนนั้นน่ะทำไมถึงเลือกร้องเพลงนี้เพลงนี้ยากจังเลย
อืมค่ะ
คือว่าแบบว่าเป็นเป็นเพิ่งเข้ามาเลยค่ะเพลงนี้แล้วก็เป็นคนที่ชอบ
ครับ
Whitney Houston มากคราวนี้เพลงแบบมันโดนใจมากค่ะก็เลยมีความรู้สึกเรารักการร้องเพลงก็แบบเออ
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
ขอสักครั้งหนึ่งที่
อืม
คือใครๆยุให้ประกวดตั้งหลายทีก็ไม่ยอมประกวดนะคะแล้วก็วันนั้นก็เลยเออเพลงนี้แบบมันมันซึ้งใจมาก
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
ชอบมาก
ตอนที่ ตอนที่ร้องตอนนั้นเนี่ยอายุเท่าไหร่
ยี่สิบสามค่ะ
อืมเรียกว่าเกิดเรียกว่าไฟเต็มที่ไม่นับไม่นับเพราะนับแล้วเดี๋ยวเจ้าตัวก็ก็ต้องนับด้วย
นับเอาสิ นับเอาสินับเอาสิ ไม่แต่ว่าเมื่อกี้นี่ยังขนลุกอยู่เลยนะเมื่อกี้ผมฟังแล้วโอ้ยังได้อยู่นะยังได้อยู่นะ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ขอบคุณ
นะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับแล้วแล้วรู้จักคุณวินได้ยังไง
ใช่
อ๋อ นี่เราเรารู้จักกันมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะ คือเราเคยได้ร่วมงานกับพระองค์พระองค์โสมอะนะคะร่วมงานด้วยกัน
ครับ ครับ
แล้วก็ท่านหม่อมหลวงประพันธ์ใช่ค่ะ
อันนั้นรู้สึกจะเป็นครั้งแรกที่เราจะจะรู้จักกัน
นะฮะหลังจากนั้นก็คบหาสมาคมกันมาตลอด
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่เคยไม่เคยแยกจาก
ใช่
แล้วเราเป็นเป็นลูกศิษย์ครูดุษฎีเหมือนกันค่ะ
กันเลย
อ่าและที่สำคัญก็คือว่าทุก
อ๋อมีเหตุ
ค่ะ
ครั้งที่วินไปโชว์คอนเสิร์ตหรือเล่นแสดงที่ไหนเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเชิญครูไก่เนี่ยเป็นหนึ่งในดีว่าทีมที่เป็นวิน
ครับ อ๋อ
and the Diva Show ก็เป็นหนึ่งในดีว่าที่จะไปร่วมร้องเพลงด้วย
ค่ะ
และครั้งนี้ก็คือว่าเขามีความหมายอ่ะคุณวิกเตอร์เขามีความหมายสำหรับงานวินวินโชว์ซึ่งเป็นหนึ่งในเพื่อนรักที่ที่ที่พลาดไม่ได้สำหรับงานนี้
อืม อืม ครับเพราะครั้งที่แล้วเนี่ยคุณสุนทรีจวบสมัย
ใช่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 
หนึ่งในดีว่าได้มาอยู่กับเราที่นี่แล้วนะครับ
ใช่ ใช่
ค่ะ
วันนี้คุณไก่ก็โอ้ได้รับเกียรติมากเลยที่เราได้รับฟังเสียงดีๆนะครับ
ขอบพระคุณมาก โอ้ไก่เป็นเกียรติมากเหมือนกันค่ะที่ได้มา
เฮ้ยเราก็ใช่ต้องขอบคุณทาง Mango Cafe นะครับที่ให้เกียรติวิน
ค่ะ
วีระชัย
แล้วบนเวทีที่จะวันเสาร์นี้แล้วนะครับกำลังจะเล่นแล้วเนี่ย
นะครับ ใช่ใช่ พร้อมแล้ว
ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ
พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว
บอกท่านผู้ชมอีกทีหนึ่งว่าเล่นที่ไหนเล่นกี่เวลาเท่าไหร่อย่างไร
คือ ตอนนี้บัตรเหลือแทบน้อยแล้วล่ะครับ
อ่า
คือถ้าเกิดว่าออกอากาศในตอนนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าบัตรจะหมดแล้วหรือยังคือตอนนี้
ครับ อ่า
ค่ะ
แปลกเหมือนกันนะ เริ่มต้นที่ราคา เก้าร้อย นี่ยังเหลือนะ
อืม
แต่ว่าบัตรพันสอง
บัตร
พันห้าร้อย สองพัน เนี่ยเกือบเต็มแล้ว
อ่า
เก้าร้อยนี่ยัง
จองได้ที่ไหนจองได้ที่ไหนคุณวิน
จองได้ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับตอนนี้นะครับรีบเลยนะครับรีบเลย
แล้วเล่นที่ไหนเล่นที่ไหน
เล่นที่โรงละคร M Theater ถนนเพชรบุรีตัดใหม่นะครับรอบ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีรอบเดียวเท่านั้นนะครับ
เอาละครับนอกจาก
ค่ะ
คุณไก่แล้วคุณสุนทรีแล้วคุณวินแล้วมีใครอีก
มีคุณนิตยาบุญสูงเนินนะครับมีคุณเจนนิเฟอร์แบงค์ซึ่งมาเป็นตัวแทนของเจนนิเฟอร์คิมนะฮะ
อือฮึ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีศิลปินรับเชิญเซอร์ไพรส์อีกเยอะครับบอก
อืม
อืม
ไม่ได้
ต้องย้ำด้วยว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นคอนเสิร์ตการกุศลด้วย
เป็น ใช่ให้วัดพระบาทน้ำพุนะครับ
ค่ะ
ครับ
ครับนะครับอย่าลืมไปชมกันนะครับรีบเลยนะครับดูรายการนี้จบปั๊บรีบไปไทยทิคเก็ตเลยนะฮะ
<laughs> คุณไก่ล่ะครับมีอะไรจะฝากบอกคุณผู้ชมบ้าง
ค่ะก็เอ่อนานๆเราจะได้รวมตัวกันทีนะคะซึ่งเป็นนักร้องคุณภาพทั้งนั้นเลยนะคะรับรองว่าไม่ผิดหวังแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเอ่อหลายๆท่านก็ถามกันมาว่าจะทำยังไงถึงจะได้ไปฟังพวกเรานะคะแ
ค่ะ
อืม
ต่วันนี้ได้ฟังแน่นอนและแถมได้ทำบุญร่วมกันอีกด้วย
อืม
ค่ะ
ขออนุโมทนาบุญในครั้งนี้ล่วงหน้าเลยนะคะ
อืม
ค่ะแล้วสำหรับพี่วินเนี่ยต้องบอกว่าคอนเสิร์ตดีๆจะมีปีละครั้ง
ครับ
ครั้งนี้มีเซอร์ไพรส์อะไรบ้าง
ครับผมก็แต่งเพลงให้กับเมืองไทยแล้วก็กับคนไทยทุกๆคนเพราะว่าเรามีบทเรียนกันมาเยอะแล้วนะครับ
อืม
ค่ะ
ครั้งนี้เราวิงวอนอยากจะให้ทุกๆคนได้กลับมารักประเทศไทยรักคนไทยอยากให้กลับมาชัยโยเหมือนเดิมผมก็เลยแต่งเพลงคนไทยชัยโย
อืม
ให้กับคนไทยทุกๆคนแล้วก็จะมาร่วมร้องเพลงในคอนเสิร์ตนี้ด้วยซึ่งเป็นซิงเกิลใหม่ของวิน วีระชัยด้วย
อืม
ค่ะ
นะครับ
นอกจากนี้หน้างานยังมี
ยังมีซีดีของวินแล้วก็ยังมีขายตับบดเค้กกล้วยหอมยังเป็นอะไรทุกอย่างในของวินแล้วก็หนังสือการได้ไออกด้วย
ดูสิ คือไปนี่ไม่ต้องกลัวว่าจะหิวโหยอะไรเลยใช่ไหมมีให้มีให้กินกันหน้างานฝีมือเจ้าของคอนเสิร์ตเอง
อ่าใช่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  มีทุกอย่าง ใช่ใช่ใช่เต็มที่ครับยอมเหนื่อยเพื่อทุกๆคนครับ
แล้วก็มีหนังสือพิเศษ
ครับ
คุณผู้ชมบางท่านอาจจะยังไม่ทราบ
ใช่
ครับ
หนังสือที่จะมีร้อยเรียงเรื่องประวัติของพี่วินด้วย
ใช่
เก้าอาชีพที่วินผ่านมาค่ะ
เรื่อง ใช่ก็ตอนนี้วางทางสำนักพิมพ์เอ่อเอ่อทางในอินทุกสาขา
ค่ะ
อืม
เขาบอกมาเขาบอกมาเขาบอกมาแหมแฟนความแล้วก็บอกว่าจะพิมพ์ครั้งที่สองแล้วนะ
ว้าวว้าวว้าว อื
อ่าดูซิ
ม ค่ะ ยินดีด้วยค่ะพี่วิน
ครับถูกอ่ะเก้าสิบเก้าบาทถูกกว่าขนมไหว้พระจันทร์อีก
ค่ะ
ครับก็ไปหาซื้อหน้างานได้เหมือนกัน
ครับ ครับ
นะครับ
แถม
แถมเลยเหรอ
แล้ว บัตรทุกราคาที่ซื้อทางไทยทิคเก็ตยกเว้นเก้าร้อยนี่แลกหน้างานเลยนะฮะครับ
อ่า คนที่ถือบัตรแล้วก็ไปแลกหนังสือของคุณวินได้เลย
ใช่ใช่นะครับ
ค่ะและช่วงนี้พี่วินก็มีเพลงพิเศษมาฝากเราอีกเช่นเคย
นี่แหละเป็นเวทีแรกเลยก่อนเวที
ครับ
Win Win Show ร้องเพลงคนไทยชัยโยให้กับ Mango Cafe แล้วก็คุณผู้ชมทุกๆท่านได้ฟังกันครับกลับมาชัยโยเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยว
ได้เลย
ค่ะ
เราไปเชียร์กันนะฮะโอเคครับ
ครับเอาละครับเราขอมอบเวลานี้ให้คุณวิน
ขอบพระคุณครับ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 
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณครับ
คนไทยชัยโยครับ เราภูมิใจที่เป็นคนไทยอยู่ที่ไหนมันก็ต้องชัยโย เราภูมิใจที่เป็นคนไทยไทยยังไงมันก็ต้องชัยโย โชคดีที่เป็นคนไทย ไม่มีชาติใดละเหมือนไทยแน่นอน ประเพณีเมื่อครั้งเก่าก่อนอันนี้ละแน่นอนชอบร้องรำทำเพลง จะสุขหรือว่าจะเศร้า ยังไงไทยเราก็ต้องมีครื้นเครง ชอบลงขันร่วมร้องบรรเลงเราคนกันเองก็ยิ่งมันกันใหญ่ เทศกาลของชนชาติใดเราไม่สนใครว่ายังไงสนุกมันจนเป็นนิสัยถาวรเอ้าเราภูมิใจที่เป็นคนไทยอยู่ที่ไหนมันก็ต้องชัยโย เราภูมิใจที่เป็นคนไทยไทยยังไงมันก็ต้องชัยโย วันครูตรุษจีนวาเลนไทน์และสงกรานต์งานใหญ่ละพี่ไทยก็อยู่ วันแรงงานเข้าพรรษาบุญโตถ้า Happy Birthday ยิ่งชัยโยโฮ ศาสตร์จีนศาสตร์ไทยรอมาดอนออกพรรษาแน่นอนละพี่ไทยยิ่งชิว ลอยกระทงคริสต์มาสยังมีคิวส่งท้ายปีเก่ายันตอนรับปีใหม่ เทศกาลของชนชาติใดเราไม่สนใครว่ายังไงสนุกมันจนเป็นนิสัยถาวรเอ้าเราภูมิใจที่เป็นคนไทยอยู่ที่ไหนมันก็ต้องชัยโย เราภูมิใจที่เป็นคนไทยไทยยังไงมันก็ต้องชัยโย โอ้ โอ้ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่เอ้าโยโยโยใช่โยใช่โยใช่ใช่ใช่เอ้าโยโยโย เทศกาลของชนชาติใดเราไม่สนใครว่ายังไงสนุกมันจนเป็นนิสัยถาวรเอ้าเราภูมิใจที่เป็นคนไทยอยู่ที่ไหนมันก็ต้องใช่โย เราภูมิใจที่เป็นคนไทยไทยยังไงมันก็ต้องใช่โยเอ้าเราภูมิใจไหนคือคนไทย ยกมือคนไทย เย้เย้ เอ้าเราภูมิใจที่เป็นคนไทยไทยยังไงมันก็ต้องชัยโยเอ้าเราภูมิใจ ที่เป็นคนไทยอยู่ที่ไหนมันก็ต้องชัยโย เราภูมิใจที่เป็นคนไทยไทยยังไงมันก็ต้องชัยโย ชัยโย ย